กินครับ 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 อาหารดีๆต้องกินให้ครบครบ เพื่อเติมเต็มความคึกคักของเรา ดื่มเลย
คึกคักเข้าไว้งานหนักแค่ไหนก็ผ่านพ้นคึกคักอดทนใครใครก็ยกให้เป็นยอดคน เป็นลูกผู้ชายทั้งทีใช้ชีวิตให้ดีที่สุด
ทำงานอย่างคึกคักเพื่อเป้าหมายในชีวิต เป้าหมายมีไว้พุ่งชน กระทิงแดง